ไปกันที่เหตุการณ์ที่เกิดอีกแล้ว
อา
แล้วเราก็เคยพูดแล้วว่าอย่าให้เกิดอีกเลย เรื่องของการเผาศพแล้วมีพลุตะไล
ครับ อ๋อ
พอจุดปั้ง
เป็นไง
มีคนตายเพิ่มนี่แหละค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะ
โอ๊ยข่าวเศร้าอีกแล้วครับอุ๊ย
ที่สุสานบ้านหม้อหมู่ 12 ตำบลปงยังคกห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ
อา ครับ
คือพี่เศษคนนี้นะคะ เขาเป็นคนกรุงเทพ
เออ ครับ
แล้วเขาไปงานศพเพื่อนที่จังหวัดลำปางเนี่ยค่ะ
เออ
ระหว่างที่มีการเผาศพมีการจุดตะไล
โอ้
คนเสียชีวิตเนี่ยก็ไปยืนอยู่ในกลุ่มของคนที่ไปยืนไว้อาลัยนะคะ
ครับ อา
ยืนไกลจากตรงพลุเนี่ยประมาณ
โอ้ครับ
5 เมตรแต่พอเกิดการจุดพลุปึ้งปุ๊บ ปกติพลุนี้เขายืนยันว่าจะเป็นแค่ไฟกับแสงเท่านั้นไม่มีการระเบิดนะคะ
เออ อา
แต่มันมีการระเบิดเสียงปั้ง พอปั้งพี่เศษเนี่ยนะคะล้มคนคิดว่าเป็นลมแต่กระจับไปที่คอ
ครับ เออ
หลังจากนั้นเลือดไหลเหมือนท่อประปาแตกเลยค่ะ
เลือดเลย โอ้โฮ
ไหลออกมาแล้วก็ฟุบไปเลย
ครับ
ในที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนื่องจากว่าไปเป็นแขกในงานอยู่แล้ว
อา
ก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาล
อื
แต่เนื่องจากว่าเสียเลือดมากจริง
มครับ
ๆนะคะ ช่วยไม่ทัน
สุดท้ายตายอีก
เสียชีวิตค่ะ ก็เลยไปสอบถามกับคนทำพลุค่ะ ชื่อว่านายนิคม
อืม
และนายสุภดลเป็นพ่อลูกกัน เขาบอกว่าเขาทำพลุมานานตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่โน่น
เออ ครับ
ไม่เคยพลาดทำทีไรเนี่ยมันจะเป็นควันออกมาอย่างที่บอก
อ้อ
มันจะไม่ระเบิดไม่แตกออกมา แต่คราวนี้จากการไปดูทั้งไปดูวิดีโอ ไปดูที่เกิดเหตุมันมีเศษเหล็กที่เป็นฐานของพลุนะคะ
เออครับ
ออกมากระเด็นออกมาลอย
ลอย โอ้ครับ
น่าจะเป็นเศษที่คมๆแล้วไปบาดคอคุณเศษที่เป็นคนเสียชีวิต
โอ้โฮครับ
ทำให้เสียชีวิตเลย
นะ
ตอนนี้เขาไปแจ้งความไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเสียใจมาก
เออ ครับ
ส่วนทางคนที่เป็นเจ้าภาพในงานนะคะบอกว่าแหมคุณเศษเนี่ยเป็นเพื่อนรักของผู้ตาย
เออ เออผู้ตายด้วย
รักกันมากถึงกับมาจากกรุงเทพมางานที่ลำปาง
โอ
แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
้ ไปพร้อมกันเลย
ญาติบอกทำใจไม่ได้ ตอนนี้ญาติบอกว่า
โอ้ ครับ
ไม่อยากให้เอาพลุมา ญาติเขาบอกว่าไม่อยากให้เอาพลุมาแต่ไม่รู้ว่าพลุมาได้ยังไงอ้าว
เออ นั่น
จะจริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าคนที่ทำพลุเขาบอกว่าเขาได้ค่าจ้าง 3,000 ต้องไปพูดคุยกันต่อไปว่าการจุดพลุแบบนี้มันปลอดภัยสักแค่ไหนกับความเชื่อที่ว่าการจุดพลุในงานศพคือการส่งวิญญาณให้ผู้ที่ล่วงลับขึ้นสวรรค์
เออครับ เออ เออครับ อา อืมครับ
แต่ในที่สุดก็เอาเพื่อนไปอีกแล้วคราวที่แล้วเราจำได้นะคะ
ก็ เออ
ว่ามีน้องคนหนึ่งที่เป็นเด็กประถมนะคะ
เออ ครับ
เลิกเรียนมาแล้วก็โดนพลุเขาก็ล้มทั้งยืนเหมือนกัน
เออ อยู่ที่โคราชไงอืม
ถ้าอยากขึ้นสวรรค์ตอนมีชีวิตอยู่ทำความดีดีกว่า
เออครับนี่นะ
อย่าไปจุดพลุในงานศพเลยค่ะ
เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับเหตุการณ์แบบนี้นี่นะเอาเป็นข่าวร้ายๆนะครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง